วันนี้จะเป็นการมูแบบใหม่
อันนี้คือกาแฟแต่ว่าก็ไม่ปกตินะ เป็นกาแฟที่กระดูวันเกิดพี่คนปกติ
อันนี้คือสิ่งที่เอ็มไม่ควรกินเหรอ
ในวันนี้พี่เอมจะเป็นตัวของตัวเองพี่เป็นคนขี้อ้อนเป็นคนที่แบบว่าอยากให้คนจับอยากให้คนกอดอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ย
วันนี้สีอะไรที่ไม่ดีกับเราใส่มาเลยเนี่ยสีเขียว
เขียวไปเลยกู
แต่จะบอกว่าถ้าดูแล้วอยากจองก็ไม่มีนะเพราะตอนนี้ คิวเนี่ยน่าจะถึงปลายปีหน้าแล้ว
เอากูมาทำไมแม่สมมติว่ากัสบอกว่าแม่ต้องตัด skinhead ทำแม่มั่นใจเลย
ทำแล้ว มั่นใจมาก
รอเลิศอยากได้อะไรให้บอกพี่ถ้าอยากได้กับพี่ไม่ต้องบอกใครเฮ้ย
แม่เขาอยู่ตรงนั้นหรือเปล่า
อ๋อแม่สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าวันนี้นะจ๊ะจะบอกว่าสายมูอย่างกูอันนี้ไม่ใช่รายการกูเตลูหรือว่าใดๆปกติเวลาถ้าเราจะมูเนี่ยเราก็ต้องไปนั่งขอพรตามแบบมันกูทำมาหมดแล้วว่ามึงถ้าใครติดตามกูจริงๆนึกออกปะกูทำมาหมดแล้วไม่ว่าจะเป็นไหว้ต้นไม้ไหว้หินไหว้พระไหว้นู่นทำมาหมดแล้วแต่วันนี้จะเป็นการเขาเรียกว่ามูแบบใหม่มูแบบว่าไม่ต้องกลัวเลยว่าใครจะตามเรากลับบ้านไหมมูแบบว่าสบายใจเลยไม่ต้องอาบน้ำมนต์ไม่ต้องกินน้ำมนต์อะไรทั้งนั้นเดี๋ยวพาไปดูว่าวันนี้จะมูอะไรแล้วก็มีวิธีการแบบสุดปังในแต่ละวันแบบไหนไปดูเลยจ้ะ สวัสดีค่ะ อันนี้คือคุณกัตนะจ๊ะเจ้าของแอปหรือเป็นผู้พัฒนาแอป Aurlavie แต่อยากจะบอกว่ามึงมันคือแอปพลิเคชันอีกแล้วใครจะไปเชื่อมันนู่นนี่นั่นเดี๋ยวพาไปล้วงลับเลยเพราะว่ากูศึกษามาพอสมควรกว่าจะมาถึงแล้วก็เดี๋ยวเมาท์มอยกันยาวๆเลยว่ามีเรื่องอะไรบ้างจ้ะ
ใช่ค่ะ ได้ค่ะ อันนี้คือกาแฟแต่ว่าก็ไม่ปกตินะเป็นกาแฟที่กระดูวันเกิดพี่
ปกติถ้าสมมติว่าไปกินตามแบรนด์ต่างๆเราก็จะสั่งอเมริกาโน่จบแต่อันเนี้ยเขาจะดูตาม
ใช่แล้วก็สั่ง ใช่ ตามแอปก็คือพี่ทำแอปมาแล้วพี่ก็มาโชว์ให้ดูวันนี้ดวงพี่เป็นอย่างนี้ทำกาแฟให้พี่ด้วย
หมายความว่าสมมุติว่าวันนี้ดวงเอ็มแบบว่าดาวมากอันนี้ก็จะเหมือนเสริม
อืม ใช่เหมือนกับว่าเขาเรียกว่าอะไรมันเป็นมันปรุงมาให้แบบว่าร่างกายเรากินแล้วจะพี่เองก็จะสดชื่นขึ้น
มึงเขาทักกูว่าอะไรรู้ป่ะมันเป็นสิ่งหนึ่งที่กูอัดอั้นอยู่ในใจคือ
เอาไปบอกผัวว่ามันเป็น
ไอ้บอกผัวเลยแล้วบอกผัวคนรอบข้างบอกว่ารอบแรกเดินเข้ามาทักกูเรื่องกูกับผู้จัดการคุยกันเรื่องอีปล่อยเพิ่งโดนกูด่าไปเมื่อไหร่ เมื่อวานซืน
คุยกันเรื่องเดียวกันแต่ว่าเข้าใจกันคนละมุมหรือว่ามันไม่ตรงกันอะ
เหมือนนั่งในโทรศัพท์เหมือนนั่งในโทรศัพท์เลยเพิ่งจะเล่าให้ตากล้องฟังว่าอีปล่อยนู่นนี่นั่นคุยกันไม่รู้เรื่องแล้วก็เรื่องแบบเยอะเดี๋ยวนี้ยาวเลยวันนี้ถ่ายอย่างนู้นเลยเที่ยงคืนครึ่ง
โอ้โห
ให้ข้ามวันไปเลยอันนี้คือสิ่งที่เอ็มไม่ควรกินเหรอ
คนปกติ ในวันนี้
ในวันนี้
แต่มันก็จะมีสิ่งที่ควรกินด้วยคือปกติคนเราอาจจะชอบกินในสิ่งที่มันไม่ดีกับตัวเองไงเข้าใจ feel ป่ะอันเนี้ย
อาหารทอดอาหารปิ้งย่าง
ของชอบแต่ว่าวันนี้สิ่งที่ควรที่พี่ควรจะกินไม่ชอบ
แต่ดูล่วงหน้าได้นะพี่ตั๊ก
เนี่ยไม่ชอบแล้วก็ดูเอง
ห้ามกินแตงโมกล้วยบวบถ้าต้องการกินผลไม้ผักต้ม
ใช่
คนหลายๆคนตอนนี้กำลังอยากรู้เอางี้เดี๋ยวอธิบายคร่าวๆเลยแต่จะไปนั่งคุยกันจริงจังเดี๋ยวคร่าวๆตรงนี้ก่อนมันเป็นแอปนำทางใช้คำว่าแอปนำทางดีกว่าสมมติว่าใครที่ไม่รู้จะใช้ชีวิตยังไงในแต่ละวันมันจะมีคนที่ตื่นมาแล้วปัญญาอ่อนเลยแบบว่า
ได้เลย เออ กูจะใส่ชุดอะไรดีวะ
ปากแก้มสีอะไรดีวันนี้สีปากวันนี้อยากจะแบบชมพูยาย่าอยากหรืออะไรก็แล้วแต่แต่อันนี้มันบอกมาเลยว่า กินทำแต่งตัวโอ้ยมีน้ำหอมด้วยนะคะ
ใช่ค่ะมีน้ำหอมด้วยว่าฉีดกลิ่นไหนถึงจะส่ง
<coughs> สีลงสีเล็บกระโปรงกาแฟมีหมด
มีหมดที่นี่มีครบ
ไปที่คุยกันหน่อยไป
ไป
เอาละ
เดิน
ต้องไปแล้วล่ะตัวจริงเอ็มไม่เหมือนกับที่เคยเห็นในกล้องใน
คือ พอเห็นวันเกิดแล้วถึงคิดสงสัยแต่ก็เข้าใจได้คือปกติพี่เอมเป็นคนที่คนข้างนอกอะมองว่าพี่เอมเป็นคนแรงๆเป็นคนตรงๆแต่จริงๆพี่เอมอะถ้าแบบอยู่หลังกล้องนะแบบปิดกล้องนะพี่เป็นคนพูดน้อยแต่มันต้องพูดไงเข้าใจว่าคือ
ใช่มันงานเนาะ
แล้วพอพี่เอมอยู่กับคนที่รักหรือแบบคือพี่เอมจะเป็นตัวของตัวเองพี่เอมเป็นคนขี้อ้อนเป็นคนที่แบบว่าอยากให้คนจับอยากให้คนกอดอะไรอย่างเงี้ย
เราอะทำรีวิวอะเยอะมากเกี่ยวกับเรื่องมู
เรื่องโม
แต่เอ็มอาจจะให้ส่วนใหญ่จะให้ดูผู้จัดการมั่งตากล้องมั่งครั้งแรกเลยอะที่ดูแบบว่าดูเรื่องตัวเองเลยปกติจะดูแบบเฉียดๆแล้วกันดูไป
จริงเหรอ เฉียด
เฉียดๆแต่อันนี้คือแบบว่าถ้าสมมติว่าใครที่ไม่มีแนวทางในการใช้ชีวิตอะ
อืม
เดี๋ยวนี้การจะออกจากบ้านแต่ละวันอะยากมากเลยนะ
จริง
คือการใช้ชีวิต
จริง
ต่อให้ออกไปซื้อข้าวก็เหอะ
จริง
มันจะต้องแบบกินอะไร
ใส่ชุดอะไรออกไปก่อนดีกว่า
ร้านไหนใส่ชุดอะไรวันนี้แต่งหน้ายังไงทำผมยังไงเดี๋ยวผู้ชายโทรมาจะใช้มือซ้ายมือขวาแล้วเพราะตอน
เดือนนี้ทำเล็บสีอะไรนี่หนูมีปัญหามาก
ทุกวันคิดไม่ออกบอกอันนี้ไปก่อนธรรมชาติ
ธรรมชาติ
<laughs> อันนี้เป็นแอปพลิเคชัน
จริงค่ะเป็นแอปพลิเคชันเลย
อันนี้เดี๋ยวเข้าก่อนว่าเราไม่ต้องจุดธูป
ไม่ต้องจุดธูป
ศาสนาไหนก็ได้
ศาสนาไหนก็ได้เพศไหนก็ได้
เพราะมันเป็นแนวทางเขาเรียกว่าเสริมเนาะ
เขาเรียกว่าเป็นไลฟ์สไตล์เป็นเหมือนชีวิตทุกวันของเราอยู่แล้วอะ
แต่นี้เขาจะบอกหมดเลยถูกปะ
ถูกบอกหมดเลยกิน
กิน นอนใส่เสื้อผ้าทำเล็บฉีดน้ำหอม
นอน ใส่จิวเวลรี่สีอะไรใส่แว่นตาสีอะไร
งั้นแสดงว่าเราก็ไม่ต้องเข้าดูดวงสีเสื้อประจำวันเกิด
เพราะว่าอันนั้นอะมันคือของทุกคนไงแต่อันเนี้ยคือของเราคนเดียวเอาวันเกิดเรามาคำนวณเลย
เพราะว่าเนี้ยเขาขอวันเดือนปีเกิดแล้วก็เวลาของเอ็มด้วย
วันเกิด เวลาเกิดใช่
ไหนลองคร่าวๆให้เขาดูสิวันนี้ยังไงของเอ็ม
อย่างวันนี้พี่เอมเขาก็จะบอกเลยว่าพี่เอมควรกินอะไรควรกินสายเขียวนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยไม่ควร
กัญชา
ไป
บบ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 
ตื่นเลยอันนั้นก็จะเป็นอันนี้แต่ว่ามันก็จะบอกว่าอะไรที่ไม่ควรกิน ก็จะเป็นของวันนี้ที่ไม่ควรกินจะเป็นประเภทนี้อันนี้เพิ่งผ่านเวลาเกิดมา
จ้ะ
ถูกไหมเพราะพี่เอ็มเกิดช่วงเช้าวันนี้สีอะไรที่ไม่ดีกับเราใส่มาเลยเนี่ยสีเขียว
เขียวไปเลยกูแต่วันเลยวันนี้
มันจะมีบอกเลยว่า lucky shape ของเราคืออะไรตัดทรงไหนดีกับเราอย่างเงี้ยเลขไหนดีตัวหนังสือไหนดีอันนี้คือมีหมดเลยมีฤกษ์ให้ด้วยเพราะหลายๆคนคือเวลาเราไปถามหมอดูอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะไม่บอกเราหมดแต่เนี่ยคือบอกหมดเลยว่าพี่ถ้าพี่จะไหว้อะไรพี่ไหว้เวลานี้
โอ้เลิศ ก็คือครบหมดเลยทุกอย่าง
ครบหมดเลย
อ่ะแล้วถ้าสมมุติว่าอยากจะครบวงจรมาที่นี่เลย
มาที่นี่ครบยิ่งกว่าในแอปอีก
ที่นี่มีอะไรบ้าง
โหที่นี่ก็มีตั้งแต่คือเริ่มต้นเลยนะ
ขับรถเข้ามาเจอร้านกาแฟแล้วก็สั่งกาแฟแล้วเปิดแอปให้เขาดูเลยปะ
เจอแล้วกาแฟ ใช่เปิดให้ดูเลยเอาให้บาริสต้าดูเลยนี่ค่ะวันนี้มันเกิดเป็นอย่างนี้
บาริต้าก็จัดการเลยเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
จัดการเลยคำนวณเลยว่าต้องปรุงรสนี้มาให้พี่เอ็มกิน
บาริต้าก็ไม่ใช่มูเบาๆนะก็เล็บเขียวอยู่นะบาริต้านะ
เล็บเขียว เอากินโชว์สิ
น่ะ
สักคิ้วด้วยนะ
จริงเหรอต้องคอยบอกพี่เพิ่งรู้ว่ากัดอายุ20กว่าๆกัดไปเอาศาสตร์นี้มาจากไหน
จริงป่ะ เอามาจากแม่ก็คือม้าเนี่ยเขาสอนคือถ้าเคยดูรายการออกซียูสมัยก่อนที่แบบไปดูฮวงจุ้ยอย่างเงี้ยจริงๆอ่ะมันไม่ใช่แค่ฮวงจุ้ยมันคือเรื่องคนด้วยแล้วหนูอ่ะด้วยความที่เป็นเด็กวัยรุ่นใช่ไหมบางทีอ่ะเราใช้เขาว่าแบบหนูอ่ะถ้าเห็นหนูตอนเรียนมหาลัยนะเล็บหนูอ่ะไม่ได้ทำอย่างนี้นะหนูทาเองเพราะหนูเปลี่ยนทุกวันช่วงไหนสอบหนูเปลี่ยนทุกวันเลย
แล้วดีไหม
ดีก็สอบได้เอเกือบทุกตัวเลยนะ
จริงปะ หรือว่ากูไม่ทาเล็บไป
ไม่เราให้เขาดูสีเราให้เขาดูสีให้ไง
<laughs> ไม่เกี่ยวอ่ะ
แล้วพอสักพักนึงมาก็แบบมาก็สอนว่าเอองั้นเอาไปหัดดูเองหัดดูเองเงี้ยพอสักพักนึงแล้วก็คุยกับน้องเราเพราะว่าน้องเรียนด้านคอมใช่ไหมบอกมึงทำใส่แอปได้ไหมกูขี้เกียจมานั่งคำนวณทุกวันกูเหนื่อยเราก็สอนเข้าไป
กัดทำมากี่ปีแล้วตรงเนี้ย
แอปประมาณ2 ปี
แล้วเริ่มเกี่ยวกับเขาเรียกว่าไงอยู่ในวงการนี้มากี่ปีแล้ว
อยู่ในวงการนี้ก็จะ10 ปีแล้วนะ
คือหลายๆคนอะเวลาเกี่ยวกับเรื่องมูนะอันนี้มันต้องมีคนตัดไปลง TikTok อยู่แล้ว
ใช่
อี TikTok เขาก็จะเม้นกันแก่ไอ้แก่เขาก็จะเม้นกันตามแบบ
มันก็มีคนตัด
ออกปะ
TikTok ลง
เขาจะเป็นจะแบบตายแบบพิมพ์ไปก่อนอ่ะจะบอกว่าหมอดูเขาจะเรียกว่าหมอดูถูกไหมเขาจะเรียกว่าหมอดูทำไมไม่ดูตัวเองบ้างอย่างนั้นอย่างเงี้ยวันเนี้ยที่มารีวิวของคุณเราก็ต้องพูดเลยว่าเรามารีวิวเพราะเอากล้องเอาไว้ลงไว้เลยมาพบเพราะว่าอันเนี้ยมันเป็นสถานที่ครบวงจรปกติเขาทำในแอป
ใช่ จริง ใช่ ใช่ จริง จริง
แต่ถ้าวันนี้ใครอยากจะมาถึงแล้วก็แบบเชิญค่ะ
อยากให้กูทำอะไรบอก
ทำเลยแล้วก็มานอนอยู่อย่างนี้เลยเขาก็จะลุยเพราะว่าเนี้ยเขาเพิ่งจะเปิดใช่ปะตรงนี้เพิ่งจะเปิด
ตอนนี้เพิ่งเปิดได้ไม่ถึงปีเพิ่งครบทำขึ้นมาเรื่อยๆ
รีวิวแบบน้ำโมโหนะเพราะว่าคนก็รอที่จอดรถก็คือ
แต่จะบอกว่าถ้าดูแล้วอยากจองก็ไม่มีนะเพราะตอนนี้คิวเนี่ยน่าจะถึงปลายปีหน้าแล้ว
เอากูมาทำไม
คิวนี่คือปีหน้าจริงๆนะ
คิ้วเล็บ
หน้าผม
ครบหมด
ครบหมดแล้วอันเนี้ยมันไม่ใช่แค่หน้าคือแบบทำสวยอย่างเดียวนะบางคนไม่สบายมาป่วยมาแล้วขูดหน้าเขาก็ดีขึ้นอย่างบางคนเขาบอกว่าเขาจมูกเขาไม่ได้กลิ่นมาประมาณแบบหลายปีเขาไปหาหมอมานะเขามาเราก็ทำหน้าให้เขานอกจากแบบจะดีขึ้นแล้วอ่ะเขาบอกเขาได้กลิ่นเขานั่งร้องไห้กอดเราเลยว่าแบบขอบคุณมากอย่างเงี้ย
จริงเหรอ แอปอันนี้มันอยู่ได้กี่วันเราจะดูได้ตลอดชีวิตเลยปะ
อยู่ได้ตลอดชีวิตเลยแต่ว่าถ้าสมมติว่าใครโหลดมาแล้วเนี่ยอยากลองใช้ฟรีแบบดูครบทุกฟีเจอร์นะมันจะฟรี7 วัน
มันจะมีอีรูมากนะ7 วันแล้วลบแอปทิ้งนะ
บางคนลบแต่ว่าลืมกดยกเลิกมันก็เก็บตังค์ต้องไปกดยกเลิกก่อน
มันต้องมีคนถามว่าระหว่างแอปกับมาที่นี่แม่นเท่ากันไหม
ต่างกันเพราะว่าในแอปเนี่ยมันก็จะบอกคร่าวๆใช่ไหมแต่มาที่เนี่ยเราจะถามเลยว่าทำอาชีพอะไรประมาณไหนบางคนเขาก็ไม่สามารถบอกทุกอย่างของแอปได้หมดไงแต่ว่าแอปเนี่ยเดี๋ยวจะทำเรื่อยๆดูเอง
ก็ในระหว่างรอคิวเราโหลดแอปไปก่อนเพราะว่าบางทีเราจะขับไปขับมาสมมติว่านี้มีประชุมตอน9 โมง
ก็เปิดแอปดู
มึงจะขับมายันนี่ก็พอดีแล้วโดนไล่ออกอันนี้ใครก็ช่วยเราไม่ได้ต่อให้เปลี่ยนสีเล็บยังไงก็ช่วยไม่ได้เอาแนวทางของเราในแอปไปก่อนดูในแอปให้คร่าวๆไปก่อนแล้วว่าไหนมาก็มาจัดเต็มมาคุยกับที่นี่
โดนไล่ออก ใช่ ใช่ค่ะ
ที่นี่คุยกับกัดคนเดียวหรือว่ามีหลายๆคน
คุยกับทุกคนได้เลยทุกคนรู้หมดก็คือที่เนี่ยมีแอดมินเป็นลูกศิษย์มาหมดคือเราสามารถถามเขาได้
แต่15 คนยังไม่มีใครว่างเลยนะตอนนี้
ไม่มีใครว่าง
เดินกัน เละเทะ
ถ้าเดินออกไปก็คือเห็นลูกเพจนั่งอยู่ตรงเนี้ยแล้วก็โดนแปะคิ้วเพราะว่าโดนแปะยาชาอยู่กำลังรอคิวสักคิ้ว
แล้วอยากไปดูอะไรที่มันรู้สึกว่าว้าวอ่ะก่อนไปเกาหลีมันจะเป็นยังไงมันจะกลับมาแล้วงานมันจะปุ้งปังเอาแบบ ไม่ต้องรับงานแต่เงินเข้าจนแบบอุ้ยพี่หยุดโอนเถอะหนูจะร้องไห้แล้วอย่างเงี้ยโอ้ยเอ็มคนมาอยู่นี่แบบทั้งวันหนึ่งวันเต็ม
หยุดโอนใช่ไหม มาดูทั้งหมดเลย
สวยตั้งแต่หัวจรด
แล้วที่นี่เราส่วนมากเราไม่ได้แบบให้คุณมาทำอะไรแบบว่าไม่ดีนะคืออย่างเงี้ยเขาก็แบบดูแลสุขภาพเห็นไหมลูกค้าก็นั่งร้อ
สวัสดีโอ
ค่ะสวัสดีค่ะ
พี่
สวัสดีค่ะ
นี่
เอ็มขออนุญาตถ่ายได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ได้
เอาซิเอาซิเอาซิ
นี่ลูกค้าบินมาจากเยอรมันเพื่อมาทำอะไร
คุณแม่สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้มาทำอะไรบ้างคะ
ทำทุกอย่างเลยค่ะ
จองคิวนานไหมคะเดี๋ยวบอกพี่เอเข้าไป
ให้น้องกัสจัดให้ให้พี่อ๋อจัดให้แบบ full package เลยมาเพื่องานนี้โดยเฉพาะ
แม่หนูถามก่อนแม่ได้ใช้แอปของเขาก่อนป่ะหรือว่ายิงตรงมาเลย
คือศึกษามาเรียบร้อยแล้วแต่ว่าเอาจริงๆคือถึงยังไม่ใช้แอปก็มั่นใจว่ามาได้
จริงเหรอทำไมถึงเลือกมาที่นี่ดีกว่าอันนี้ไม่ใช่หน้ามานะเต็มไปหมดเลยนะแบบ
ลูกค้าเต็มจริงๆกันก็ตกใจเดินเข้ามา
<coughs> ทำไมถึงเลือกมาที่นี่
ผมไม่ถูกอะมาด้วยใจคือเชื่อแล้วก็ศรัทธาแล้วก็อยาก
เราเป็นสายมูไหมก่อนที่จะเจอกัน
มูโอ้ยไปมาสุดแล้วอะแต่
เออ
สุดของแม่ที่สุดคืออะไรเอาก่อน
ว่าไป สั่งอะเนี่ย
โอ้โหจากโอเคสุด
โอ้โห
โอเค
โอเค
สุดละ
สุด
สุดแล้วล่ะ
สุดแล้วสุดแล้วสุดแล้ว
สุดแล้วล่ะสุดแล้วล่ะ
แต่ว่าคือพอไปสุดแล้วมีความรู้สึกว่ามันไม่ใช่อ่ะก็
ค่ะเข้าใจค่ะ
คือพอมันไม่ใช่แล้วเราก็เลยอยากหาอะไรที่ใช่แล้วอยากแก้ไขให้มันดีขึ้น ก็เลยมาตรงนี้
วันนี้แม่ก็เลยมาเคลียร์เลยมาจากเยอรมันเลย
ใช่
ใช่
ใช่มาเพื่องานนี้
แม่สมมติว่ากัสบอกว่าแม่ต้องตัด skinhead ทำ
ทำแล้วถ้าทำแล้วดีขึ้นใช่มั่นใจมาก
แม่มั่นใจเลย รอเลิศ
คือตอนนี้ถ้าสมมติพี่บอกว่าทำอันเนี้ยแล้วชีวิตหนูจะเปลี่ยนชีวิตหนูจะดีขึ้นอ่ะถ้ากัสบอกอ่ะจะทำ
แสดงว่าแม่ดูมาแอปดูในแอปมาก่อน
ดูแอปแล้วก็ติดตามเราในเพจ
แค่คือติดตามมาในเพจแต่คือรู้สึกว่ารู้จักช้าไป คือรู้จักช้าไปถ้ารู้จักใช่
เต็มไปหมดแล้ว อีกนิดนึงคือเป็นอย่างนี้แล้วนะเป็นลายพรางแบบไม่
ถึงตรงนี้แล้ว
คือใช่รู้จักช้าไปแต่ก็คืออยากแก้ไขอยากทำให้มันดีขึ้นตอนแรกตั้งใจว่าจะเป็นลูกศิษย์ใช่ปะ
ไหว
น่ะ
อยู่เยอรมันตั้งนาฬิกาตีสี่อ่ะ
พอจะทันอีกสักหนึ่งไหมคะ เขาบอกให้ทำอะไรบ้างเขาให้แม่ทำอะไรบ้าง
วันนี้อ้อยนัดทำเล็บค่ะแต่วันดีทำวันดีขอพี่เขาบอกว่าอยากนวดหัวด้วยอยากทำหน้าด้วยอยากทำทุกอย่างเลย
ทำเล็บ เดี๋ยวมีนวดหัวใช่
จนให้ครบเลยวันนี้
เอาให้ครบไหนๆก็มาแล้ว
ไปเดี๋ยวหนูไปแอบดูตัวอื่นก่อนแม่เดี๋ยวเดินกลับมา
ไปไปทำเล็บกัน
ขอบคุณนะคะขอบคุณ
โอ้ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะพี่อ้อย
ค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีจ้า
เดี๋ยวใกล้กลับมานี่ก็ทำเล็บเนี่ยเด็ก
สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ
เนี่ยผู้ชายก็ทำที่นี่บอกเลยว่าไม่ได้มีแค่ผู้หญิงหรือผู้ชาย
หนูพี่ขอถามเลยนะได้ปะสัมภาษณ์หน่อยได้ปะ
อ่ะ
ยังไง
เห็นผู้ชายใช่ไหมเลยนั่งอ่ะ
เห็นผู้ชายนั่งเลยถามผู้ชายทำไมถึงมาที่นี่ แม่พามา
แม่พามา
แล้วเราส่วนตัวเราเชื่อปันเรื่องแบบนี้ นิดนึงเหรอ
นิดนึง
ไม่นิดแล้วมั้งยื่นมือขนาดนี้
ไม่ต้องดูคนนี้พี่ดูก่อน
พี่
แล้วอันนี้มาอะไร
โอ้
หนูบอกเลยคนเนี้ยลูกค้าประจำหนูบอกอะไรรู้ไหมมาทุกอาทิตย์
จริงปะ
แล้วบ้านพี่อยู่ไหนพี่บอก
เดี๋ยวพี่เดินมานะจ๊ะสุดหล่อน่ะเอาซิมาคนนี้ก่อนเลย
บ้านเขาอยู่ไหนบอกไป
จริงเหรอ
แต่มาทุกวันจันทร์
พี่ดูจากแอปมาก่อน
เป็นลูกศิษย์เลยครับ
เป็นลูกศิษย์เลยปาฏิหาริย์ที่ว้าวเลย
เป็นลูกศิษย์ด้วย
ที่แบบรู้สึกว่ามานี่แล้วแบบโอ๊ยกูต้องแบบเป็นลูกศิษย์แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ชีวิตดีขึ้นง่ายขึ้น ทุกคนมีปัญหาหมดครับ แต่ว่าเรามาอยู่ที่เนี่ยเรารู้วิธีการจัดการกับปัญหา
อุ้ยชอบคำว่าง่ายขึ้นน่ะเพราะบางคนอาจจะคิดว่าดีที่สุดอาจจะต้องถูกหวย100 ล้าน10 ล้านไม่ใช่นะ
แค่กูไม่มีปัญหาก็โอเคแล้ว
เอาแค่มันดีขึ้นในทุกๆวันพอใช่ไหม
ใช่
พี่มาทุกวันจันทร์เลย
ใช่ครับมาทำหน้าทุกวันจันทร์
เนี่ยมาทำหน้ามาทำเล็บดูเป็นผู้ชายเป็นแมนเลยแล้วก็ทำเล็บ
ทั้งตัวเป็นแมน
โคตรเท่ โคตรเท่
ไม่แล้วทำเล็บที่เนี่ยคือจริงๆอ่ะเราสามารถดูสีเล็บในแอปได้แต่ทำเล็บที่เนี่ยเราจะดูทรงให้ด้วยอย่างผู้ชายเงี้ยก็จะดูทรงให้ว่าใช้ทรงไหนดี
อ่ะสุดหล่อดีกว่าสุดหล่อวันนี้มาขอเรื่องอะไรจ๊ะ
เรื่องเรียนใช่จริงๆไม่ได้มีแค่เรื่องเงินมีเรื่องเรียนด้วยเรื่องแม่บ้านก็ได้นะไว้ขอเงินผัวก็มีนะ
เรื่องเรียน อ๋อเหรอ
จริง
สุดหล่อมีแฟนยัง มานี่ขอพี่เลยไม่ต้องขอใคร
เดี๋ยวกลับบ้านไปคุยกับผัวนะที่บ้านนะ
อยากได้อะไรมาเอากับพี่
รีบไปดีกว่า
อยากได้อะไรให้บอกพี่ถ้าอยากได้กับพี่ไม่ต้องบอกใครเฮ้ย
แม่เขาอยู่ตรงนั้นหรือเปล่านะ
อ๋อแม่สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ
คิวหน้าคือเต็มไปถึงปีหน้าเต็มแล้ว
จริงเหรอ
แล้วก็มาอย่างเงี้ยวันหนึ่ง10-20 คิวนี่มาทำหน้าครั้งแรกค่ะ
อันนี้อะไร
ครั้งที่9ค่ะ
ครั้งที่
อ๋อ
จากสามพราน
9จากสามพราน
จริงเหรอ ทำไมถึงแบบเลือกที่นี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เลือกที่นี่
ทางที่คลินิกทำหน้าก็เยอะมากถูกป่ะแบบว่า
ใช่ไปมาทั่วสารทิศแล้วค่ะ
เออ
ที่เนี่ยที่สุดแล้วค่ะ
จริงเหรอ
จริงแล้วหนูไม่นะหนูไม่มาทุกอาทิตย์ทุกวันศุกร์อ่ะ
จริงป่ะ
แล้วเขามาจากสามพรานขับรถมา
จริงจะหลอกทำไมอะคะ
2 ชั่วโมงกว่านะ
โอ้ยรถติดก็สู้ค่ะ
จริงเหรอ
ขับรถไปกลับอ่ะ4-5 ชั่วโมงอะ
อะไรที่เราทำให้รู้สึกว่ามันดีขึ้นอะไรเงี้ย
ตัวเราอะค่ะรู้สึกว่าเราแบบมันรู้สึกว่าเราดีขึ้นมันแล้วก็ด้วยวุฒิอะไรนะอารมณ์ตัวเองอะค่ะปกติเป็นคนที่อารมณ์
สวิงสุดๆเดี๋ยวนอนด้วยเดี๋ยวได้มาทั้งขอนอนนวดเลยพันนี้
โอ้โหมาก
ขูดเลยจับขูดเลยเพราะบางคนเนี่ยบางคนเขาแบบมีปัญหาเรื่องการสื่อสารเนี่ยพูดไม่รู้เรื่องเขามาขูดขูดแล้วก็คุยรู้เรื่องขึ้น
ก็สวิงไม่ไหว เอาดิขูดได้ด้วยได้ปะ
ขูดเลยไหม
เดี๋ยวนั่งก็ได้ไม่นอนก็ได้ไหมขูดให้หน่อยคุยกับใครไม่รู้เรื่องเลยตอนเนี้ย
แต่คิวเนี่ยก็คือแบบว่าเนี่ยเขาก็มาเขาก็ทำเขาก็ขูดอย่างบางคนมีปัญหาเรื่องสุขภาพเนี้ยเราก็ทายเขาได้
อันนี้คือเขาเรียกว่าปรับ
ปรับโงเ่เฮงปรับหน้าเลย
โงที่บอกนะแต่ไม่ใช่แบบว่าฟิลเลอร์
ไม่มี
จิ้มอะไร
นี่อุปกรณ์ทำหน้าคือแค่นั้นคือแค่หยกหนึ่งแท่งแค่นั้นจบ
แต่อันนี้เหมือนเขาพามาหลอกให้เราอยากเฉยๆเพราะว่าคิวไปถึง
ปีหน้าปลายปี
พามาทำไมกัดไปออกมานี่อย่าไปยุ่งกับเขาขอบคุณนะคะทุกคนขอบคุณค่ะ เมื่อกี้เขาว่าไงนะมาถึงก็นอนร้องไห้เลย
เขามาปุ๊บเราเห็นหน้าเขาปุ๊บเราก็ทายเลยว่าพี่มีปัญหาเรื่องนี้ใช่ไหมพี่มีปัญหาเรื่องแบบสุขภาพหรือบางคนน่ะมีปัญหาเรื่องความเครียดแล้วบอกผัวไม่ได้หรือบางคนน่ะมีปัญหาเครียดเรื่องผัวมีเมียน้อยเราก็ถามเพราะว่าพี่มีปัญหานี้ใช่ไหมเพราะว่าเราเห็นเลยว่ามันขึ้นอยู่ที่หน้าเขา
ทำไมเศร้าพี่ มันเศร้าบางคนแฟนมีกิ๊กก็มา
ใช่มา
แล้วกิ๊กมีแฟนนี่เรามาได้ไหม
ก็อย่ามาเจอกันที่นี่
โอเค อันนี้ไปโซนต่อไปเธอเหมือนมาท่องอาณาจักรคุณกัสแลนด์อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อันนี้ก็จะเป็นที่ทำผมซึ่งอันเนี้ยกำลังลูกค้าก็มาเรื่อยๆไม่
ทำผมเป็นเวไหนตัดผมทำสีผมอะไรอย่างเงี้ยหรอ
นวดหัวสระผมแล้วนวดจริงๆนวดหัวเนี่ยเพิ่งเปิดประมาณเมื่อต้นเดือนนี้แต่ว่าคิวก็น่าจะถึงต้นปีหน้าแล้ว
อ๋อนวด มีนอกสถานที่ไหมกัส
ยาก
ไปที่บ้านหน่อยเดี๋ยวอีไป
สวัสดีค่ะ
โอ้สวัสดีค่ะ
อย่างเงี้ยเราก็จะใส่ยาสมุนไพรเข้าไปรักษาแล้วก็จะนวดแบบกระตุ้นศีรษะและสมุนไพรที่ของทุกอย่างเนี่ยเราก็ทำเองใช้เอง
ถ้าสบายให้ยกนิ้ว
ใน
นี่
เนี่ยแต่ละคนเขาก็จะมาเราก็จะทำเราก็จะนวดแล้วก็แบบว่าดูว่าแบบอย่างบางคนเนี่ยเขามีปัญหาเรื่องไหนเราก็จะดูออกบางคนแบบตึงฝั่งซ้ายตึงฝั่งขวาเงี้ยเราก็จะแบบว่าให้มันคลาย
จริงๆมันเป็นการไม่รู้ว่าที่นี่เขาเรียกว่าอะไรเนาะเราแต่เอาในความเข้าใจเราแล้วว่าเป็นการแนะนำแนวทางเรารู้สึกว่ามาเนี่ยยังไม่รู้สึกว่าเสี่ยงอะไรเลยอ่ะ ไม่ได้เสี่ยงแบบว่า
ไม่ต้องไปนั่งอมไข่หรือว่า
ไม่ได้เสี่ยงแบบว่าของดำหรือเปล่ากลับไปของจะเข้าตัวมา1กับ4หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้ก็คือมา
นี่ก็คือสวยสบาย
สวยสบายกลับบ้านสวยหลับสบายอย่างน้อยมีแบบ
มีปัญหาเรื่องการนอนหลับเงี้ยค่ะแล้วก็นวดเขาก็นอนหลับง่ายขึ้น
เธอคิดว่าครบวงจรไหมในสำหรับตัวเอง
ก็ครบนะอีกนิดนึงก็คือผลิตเองทุกอย่างแล้วจริงๆตอนนี้ก็ผลิตเองทุกอย่างนะเพราะทุกอย่างที่ใช้ที่เนี่ยถ้าเป็นสมุนไพรหรืออะไรเงี้ยเราทำ
ของเราหมดคือเรื่องของเรื่องขี้เกียจไปเดินห้างแล้วก็คือมันรอคิวนาน
ขี้เกียจไปร้านสระผมเพราะกัสจริงๆเป็นคนที่เข้าร้านสระผมบ่อยมาก
ฉันรู้เลยผมเล็บก็ครบหมดทุกอย่างแล้วข้างหลังก็เป็นสวนหย่อมเป็นแบบน่ารักน่ารัก
สนามบีบีกันผัวชอบยิงปืน
เหมือนคนเหงาอะมึงเอาจริงๆขอบคุณนะคะทุกคนขอบคุณค่ะ
อันนี้คือกำลังสักอยู่มันเลยเข้มแต่ว่าถ้าสักเสร็จแล้วอ่ะเขาก็ดูธรรมชาติแล้วเราก็จะแก้ทรงเนี่ยเราก็ถามไปว่าพี่เกิดวันอะไรคะพี่ทำงานอะไรแล้วเราก็จะออกแบบทรงคิ้วให้เข้ากับคนที่เกิดวันนั้น
ล่าสุดนะครับผมที่เขาบอกว่าเขาจะ ขายที่ได้แล้วก็จะมีที่สักไปล่าสุดเลยคือเพื่อนเอาเงินมาคืนเอาหนี้มาคืน400,000
อ๋อ
แล้วจะมีอันนี้มาคืน200,000มีสักไปได้สามีด้วย
จริงเหรอ
จริงมีคนหนึ่งสักปุ๊บได้ผัวปั๊บเลย
รู้ก่อน ถ้าสมมุติว่าเอาในความรู้สึกเราอะนวดหัวทำผมทำเล็บอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราไปไหนก็ได้
ใช่
ผิดหวังก็แค่ไม่ไปอีก
ใช่
แต่อันเนี้ยคนต้องไว้ใจจริง
จริง
ถึงเลือกที่จะสักคิ้วเพราะคิ้วมันอยู่กับเราไปตลอดชีวิตเลย
จริงและนี่ก็คือถ้าเรามาเนี่ยเราบอกเลยว่าเราสักคิ้วให้คุณแล้วเราดูทรงให้เนี่ยถ้ามันไม่ดีนะเดินมาฟาดเราได้เลย
เจ็บไหมตัวเองเจ็บปะ ไม่เจ็บเลยใช่ป่ะตอนนี้คิ้วมี6เส้นแล้วนะยังไม่เจ็บอีกเหรอเรียงขึ้นมานี่นะ มีคนมาแก้ไหมจ๊ะ
แก้เยอะ
ส่วนใหญ่จะมาแก้กันเยอะเลย
บางคนอ่ะที่กระถามที่เดินเข้ามาแล้วถามว่าตั้งแต่สักคิ้วอันเก่าเข้ามาเนี่ยหนี้สินมาแล้วก็ภาระเยอะแล้วบอกว่าลบแก้เอาใหม่
มีคนที่ไปสักมาจากที่อื่นด้วยนะฮะแล้วบอกว่าสักมาเสร็จปุ๊บผัวทิ้งเลย
จริงป่ะ
ใช่ค่ะ
แต่ที่นี่สักปุ๊บได้ผัวเลย
สักให้ผัวทิ้งสักยังไงเอาที่
เขาทำทรงแบบ ทำทรงไม่ให้เข้ากับหน้าอย่างเงี้ยคือต้องบอกว่ามีคนชอบพูดว่าคิ้วคือมงกุฎของหน้าจริงมันก็ใช่คือเราจะเดินไปแล้วเราจะเห็นคิ้วก่อนเลยอย่างเงี้ยพอสักเสร็จปุ๊บมันก็จะดูแบบไม่โป๊ะมากเวลาเราจะแก้โหงวเฮ้งเราจะเป็นสายมูอะไรอย่างเงี้ยเราต้องให้คนดูออกว่าเราเป็นไม่งั้นเขาจะกลัว
อุ้ยอันนี้ขนาดคือแบบแล้วใครเป็นคนออกแบบให้เราคะ
พวกการออกแบบมาออกแบบมาทำสัตว์แล้วก็เราก็สอนว่าเอ้ยพี่เอคนวันเกิดวันนี้หน้าตาทรงนี้อาชีพนี้ต้องทำทรงนี้นะ
อ๋อ
เขาก็จะทำ
ผู้ชายมาทำเยอะไหมคะสักคิ้ว
เยอะมากผู้ชายก็ทำคิ้วเยอะมากผู้ชายนี่แบบสูสีกับผู้หญิงเลย เดี๋ยวพาเดินดูเด็กผู้ชายที่นี่สักคิ้วหมดทุกคนนะคือถ้ามันโป๊ะคนมันดูออก
เห็นไหม
แล้วบางคนเราก็ดูสีให้ด้วยว่าแบบเอ้ยสีของคิ้วเงี้ยมันต้องเป็นสีโทนไหนให้เข้ากับคน
ยังอยู่ไหมนะคนนั้นยังอยู่ไหมแม่อยู่นะแม่โอเคนะ <laughs> ขอบคุณนะคะไม่รบกวนขอบคุณค่ะเมื่อกี้คือครบวงจรแล้วไม่ว่าจะเป็นหัวจะหลดจริงๆอ่ะตั้งแต่หัว
จริง
ลงครบหมดเลยแต่ถ้าสมมติว่ามาตรงเนี้ยมันก็จะสะดวกตรงที่เขามีคนคุยกับเรา
ทุกที่ ใช่ มีคนคุยมีคนดูให้
นู่นนั่นใช่ทำครบทุกอย่างแต่ถ้าสมมติใครยังไม่สะดวกมาหรือยังแบบมันจริงหรือเปล่าวะ
ลองก่อนลองก่อนคือเราจะบอกเลยว่าลองทดลองใช้เอง
ลองก่อยได้ แอปที่ว่าก็คือชื่อว่าแอป Aurlavie นะคะสามารถโหลดได้ทั้ง
อืม
iOS และ Android เลยและเก๋กว่านั้นคือไม่รู้ว่าจะจริงหรือเปล่ามันจะเสียเงินหรือเปล่ามันจะนู่นนี่นั่นหรือเปล่ามึงวันนี้เมื่อกี้ลองคุยกันแล้วตกวันละ6 บาท
ใช่
แต่สำหรับถ้าโหลดมาใหม่ๆแล้วยังไม่ได้เชื่อใจหรือใดๆก็แล้วแต่ทดลองฟรี7 วัน
7 วัน
ยังไม่หักระบบเด็ดขาดยังไม่หักเงิน
ยังไม่หักเงินใช่
แต่ถ้าสมมติว่าครบ7วันปุ๊บฉันไม่โอเคก็ไปยกเลิก
ยกเลิกก็จบ
แค่นั้นเองไม่ได้ยากอะไรเลยแต่ถ้าโอเคก็วันละ6 บาทตกเดือน100 กว่าบาท
6 บาท 6 บาทนี่คือแบบดูได้หมดเลยนะว่าคือสีเสื้อผ้าสีเล็บสีน้ำหอม
กินนู่นนี่นั่นครบหมดทุกอย่าง
ล่าสุดที่เพิ่งใส่มาคือคนไทยสายทำบุญไงบอกด้วยว่าเดือนนี้อยากทำบุญใช่ไหมทำบุญในเรื่องนี้สิจะได้ส่ง มีบอกหมดเลยว่าควรจะทำอะไรหลังๆมาเนี่ยมีให้อ่านด้วยว่าดวงของตัวเองอะเป็นยังไงตัวเองเป็นคนนิสัยยังไงเอาไว้ทายเล่นๆ
แล้วถ้าสมมติว่ามาเนี่ยเราจะเข้าไปจองคิวในไหน
คิวที่ LINE แอดเลยค่ะเดี๋ยวแปะไว้ให้
เข้าไปที่ LINE แอดตรงนี้แต่นี่เลย
ใช่แต่ว่าตอนนี้คือปลายปีหน้าไม่รู้มีคิวหรือเปล่าเอาจริงๆทุกวันนี้ก็โดนลูกเพจด่าเพราะว่าเขาบอกว่าทำไมไม่ทำเยอะกว่านี้แล้วก็บอกว่าถ้าทำเยอะกว่านี้คือเราก็อยากคงคุณภาพอยากดูแลและอยากคุยกับทุกคนคือทุกคนเชื่อใจมาหาเราที่นี่เราก็ต้องดูแลเขาให้ดีที่สุด
ลอง <laughs> ดูแลไม่ทั่วถึง ไม่อยากเป็นระบบแบบคุยกับบอร์ดอะนึกออกไหมว่าอันนี้เขาคงจะอยากแบบ
เออ อยากคุยอยากคุยกัน
ปรึกษาจริงๆคุยจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ใครจะมาก็ลองเข้าไปทักลงก่อนก็ได้เผื่อจะมีคิวหลุดแบบฉันไม่สบายฉันไม่ได้มาอะไรอย่างเงี้ยเปล่าลองเข้าไปเช็คได้ก็มาเนี่ยอย่างน้อยได้ความสบายใจแต่ถ้ายังไม่พร้อมมาจริงๆหรือว่าไม่ว่างอยู่ต่างประเทศอยู่ต่างจังหวัดแบบมันมามันไกลหรืออะไรอย่างเงี้ยก็โหลดแอปโหลดได้ทั้ง
คิวโหลดอะไรอย่างงี้ อ่า อืม
iOS และ Android แอป Aurlavie ย้ำอีกหนึ่งรอบทดลองฟรี7 วันอย่างนี้เลยคือเลิศเดี๋ยวต้องโหลดแต่วันนี้โดนทักไปหลายเรื่องแล้วให้เปลี่ยนผู้จัดการไม่เปลี่ยน
7 วัน ใช่ <laughs> บ้า
<laughs> โอเคขอบคุณค่ะเดี๋ยวเจอเลยยาวๆเขียวส้มแต่กูต้องไปเคลียร์พี่คนนั้นเขาก่อน
ไปดู
ไป